ใส่หายเด็กบางๆนะ เชื่อมไหนเดี๋ยวผมเชื่อมให้ครับ
วันนี้เราก็ ติดตั้งระบบ แบตลิเธียมนะครับ
เอาแค่นี้ก่อน
เก็บงานแอร์ต่างๆของเราครับ
แต่นั้นมันใช้ไม่ได้แล้ว หัวไม่ถึง ไอ้แต้มชุดนี้พี่ก่อนสี่ชุด
พรุ่งนี้จะส่งมอบงานแล้วนะครับ
ว่ามันเชื่อมไงนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ารับรถ
คืนนี้ไม่เสร็จห้ามนอนนะเว้ย เอาให้จบ
ครับอยู่ไหนอ่ะ
โหนี่แม่งเอ้ย
ฮะ
น่าจะเจาะใส่ฝาตู้ทีแรก
อะไรนะ
น่าจะเจาะใส่ฝาตู้ไว้ทีแรก
ฝาตู้ไหน
ตู้ ลืม
อ๋อเป็นไรเดี๋ยวนั่นทีหลัง
มันต้องเข้าในนี้ถ้าขับตรงนี้ต้องเข้าไปอยู่ในตู้
จริงๆเอาไว้ข้างบนก็ได้นะ หรือจะไว้ข้างล่าง
เอาไว้ล่างมั้ง
เทมมันนะ
ตัวตั้งอุณหภูมิตั้งเวลา
เอาไว้ข้างล่างก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อย
ตั้ง
หน้ากากมีโบนัส
นี่
ช่างเราต้องใช้เครื่องมือมาตรฐานหน่อยสิโอ้โห
ไอตัวตั้งฉากอยู่ไหนวะ
คุณออยครับนี่ตู้จาก KSR นะสั่งทำเข้ามาจากข้างนอก
<laughs> ฝีมือเลยใช่ไหม
ฝังให้ดิ
นี่เราทำบิวขึ้นมานะครับเก็บงานสักนิดหน่อย
เอาเดี๋ยวยกไอ้แม็กเวลไอ้แบต
เอาเร็วยกแบตออก
สนุกเราก็ไม่ได้ไม่รู้เดียว
เข้ากลางเลย เราไม่ได้ใช้ไงเพราะถ้าตรงนี้เราเชื่อมมันยังไม่ได้ใช้
เดี๋ยวนี้กระดก
เหี้ยสายกาวโดนแล้วระเบิดมันเนี่ย
โดนอย่าให้โดนเลย
มองไม่เห็นเหรอ
ไม่มีอะไรเก็บงานดีๆหรอ
เอา
ไม่ตรงนี้เดี๋ยวใช้ไม้ล็อกกันยิงล็อกพื้น
ไม่ใช่เนี่ยสายเนี่ยไม่กลัวโดนนี่เหรอ
ไม่เดี๋ยวย้ำใหม่เดี๋ยวย้ำใหม่
เดี๋ยว ใจเย็นเลย
ใจเย็น
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะส่งงานไม่ได้นะ
ทำมันพี่นิดหน่อยช่างมัน
ไม่ได้ครับ KSR ต้องเป๊ะครับ เจ๊งมาเยอะแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ดันแบตมาดันแบตมา
ทีมงานเราเหลือเฟือนะครับ
วันจะโดนปากพี่ มา
เบาปะ
ได้ป่ะ
เมื่อกี้มัน110 กว่า
ขยับสายดีน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเครื่องเสียงรถดีกว่า
เอาเอ็มเดี๋ยวจะใส่ไอ้ลูกค้าบอกให้ใส่ไฟ7 สีให้ด้วย
ดีดีดีทำดีๆสวยๆ
ตึงตกตึงตึงตึง
จิ้มไปที่เหล็กฉากอย่างเดียว จิ้มไปที่เหล็กฉากให้มันติดก่อน
ไอ้
เอาน้ำ
ใส่เลี้ยงปลาดี
เป็นยังไงเนี่ย
ขยับดีออยระวังเดินนี่ป่ะดูตรงไอ้เนี่ย ข้างล่างเลยไหม
เอาแล้วนะตู้ยัดแล้วนะเฮ้ย
เลยเบอร์เลยเบาะไหมลูกไอ้เนี่ยน็อตอะน็อตตรงเบาะเห็นไหม
ไม่เลย
อย่าให้โดนเบาะนะ
เอาคนละบอกได้
จิ้มไปเลยเนี่ยจิ้มไปเลยอย่าไปแตะดิ
เดี๋ยวนั่นไม่ได้
ดันนะเอา
เอองั้นนะ
เอาละมึง
งั้นขยับไปได้ไหม
ร้อนก่อน
ไม่เอาสิมาโอ้โห
เข้าไปหน่อยได้ไหม
ได้ให้มันร้อนก่อนนะ
เฮ้ยผมอยากเชื่อม
ฮะ ฮะ
เอาเลยเอาแย่งงานยังรู้เชื่อมให้มันได้ที่ 5
ทีมช่างแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยครับทีมช่างแต่ละ
เมื่อเช้าเรียบร้อยอยู่ฝนมันตกไง
อ๋อฝนตก
ฝนตกก็เลยแบบ
นี่น้องจะเอาตรงเนี้ยมันไม่มีทูบเห็นป่ะ
hardcore นิดนึง
นี่เริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ
เอาขาดที่ไปไม่หักเลยเหรอ ยังนอนยัง
ระบบไฟอาจจะ
มันช็อตด้วยอ่ะ
ไม่สมบูรณ์สักนิดนะครับเพราะว่า
ให้มันช็อตไปไม่ทูบด้วย
ลูกค้าบอกกระทันหันเลยสั่งอุปกรณ์บางตัวมาไม่ทันนะครับ
ตัวเนี้ยที่มันแตก เพราะว่าทูบมัน
ลูกค้ารีบใช้เลยต้อง จับอะไรที่ใส่ได้ให้กับลูกค้าไปก่อนนะฮะเดี๋ยว รอเวลาสั่งของอีกทีหนึ่งเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับ
เราขอ
ครับ
ต้องหัวจีพี่ต้องต่ออีกใช่ไหม ยังเลย ยังให้ ทูบมันติด
อ๋อเอ็ม ยิงติดพื้นเลยแล้วก็เอาไม้มายิงประคองตัวหนึ่งเพื่อไม่ให้แบตเลื่อน
สายที่พี่ทิ่มไปต้องต่ออีกใช่ไหม อ๋ออันนั้นอ่ะอันเนี้ย
ก็เริ่มเก็บงานรายละเอียดนะครับ
พ่อพี่เฟียส
ติดมา2 วันนะครับวันนี้เริ่ม ลอง test run ระบบ เปิดแอร์ แล้วพรุ่งนี้เก็บรายละเอียด ลูกค้าต้องการ ทำระบบ แบตลิเธียมด้วย พรุ่งนี้เราจะ ติดตั้งงานแบตลิเธียม พร้อมกับระบบ AC ครับ เวลาเสียบ ปลั๊กไฟบ้านพับก็ ให้มีเลสั่งตัดระบบ DC ออก อัตโนมัติ เวลาชัก ไฟ AC ออก ก็กลับมาเป็นระบบ DC ลูกค้าใช้แล้วกลัวจะงงให้เรา ทำระบบ สลับใช้งานแบบอัตโนมัติให้นะครับผม ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ระบบทำงานอัตโนมัตินะครับ ใช้ทั้งระบบไฟบ้านแล้วก็ ระบบแบตอินเวอร์เตอร์ ตอนนี้กำลังไล่เก็บงานนะครับ ระบบของไฟเราก็ เป็น แบตลิเธียมนะครับ 280 แอมป์ ระบบชาร์จอยู่ในตัวนะครับ ใส่แมปเวลช่วย ในเรื่องของการ boost ชาร์จนะครับ แล้วก็กระชากไฟในการ ใช้งานนะครับผม
ได้ไหมล่ะ ปิดประตูก่อนนะยัง